อ่ะอ่ะ
<laughs> หักมาลัยด้วยลูกหักหักพวงมาลัยด้วยเออ ไอ้นี่ก็ขาถอย อ้าวเดินหน้าเดินหน้าพอแล้วเดินหน้า
เออ เออ
ลิซ่าหักมาลัยมาทางซ้ายเร็ว
เออ
เอออย่างนั้นแหละถูกต้อง
พี่พาไป
อ้าวมีค่ะไปถ่ายถ่ายอ้าวถ่าย ว้าวอ้าวชน
มุน
ห่วงแต่ถือของเล่นไงอ่ะไป
มุนมุนไป
อ้าว
มุนมุนไป
อ้าวไปไปหมุนหมุนไป
มุนมุนไป
เอามีถ่ายไป อ้าวถอยหลังแล้ว อืมอ่าเดินหน้าทีนี้ <laughs> คนเดียวมันไม่คล่องเนี่ยเอ้ยสองคนมันไม่คล่องอ่ะน้องไม่ได้บังคับมาลัยข้างหน้า
จับ จับออกออกดีกว่า
ไป
ออกไปก็ยากเออ
เออเออเออติดอ๋ออ๋ออ๋อ
ติด โอ้ โอ้ โอ้ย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  โอ้ยชม
ลิซ่า
ไม่จะออกได้
ว่าเจ้า
อ่ามีไปเลยบุ้นบุ้นสองมือสิลูกจับสองมืออันนี้เก็บไป
นี่
มีไฟด้วยโอ้ ระวังชนกระจกนะคะ
นี่มันตัวเหล็กมันใส่อะไรก็ง่ายลิซ่า
อืม
ใส่ของเด็กสามขวบอ่ะ ถ้าถ้าซื้อแบบออนไลน์ใช่ไหม
ลำโพงมีเสียงเปล่าลำโพงมีเสียงเปล่าเมื่อกี้เนี้ยลำโพงอะใช่ลำโพงไหม
ถ้าซื้อออนไลน์ก็ต้องบอกว่าเด็กสามขวบถ้าแบบเด็กขวบกว่านี่
ซื้อของเด็กสามขวบ ไม่ได้
ไม่ได้เอามาถึงใส่ไม่ได้
แน่น
ไม่ไปแหละ ที่ค่ะ
ไป ไปไป ไปเลย อ้าวอย่าอยู่เฉยๆก่อนน้องจะได้ขึ้นอืม อ้าวอ๊บอ้าวไปค่ะทีนี้เปลี่ยนคนขับ เย่อย่างนี้ค่อยคล่องหน่อยอย่างนี้ค่อยคล่องหน่อย
จับเอวด้วยลูกจับด้วยเออจับด้วยเอ
<laughs> เออจับพี่พี่มี่ไว้
อจับพี่มี่ด้วย โอ้โห
เอาเอามี่วนอีกรอบนึงลูกเอาเร็วขับอึ๊บ อ่า โอ้ยชนอึ๊บ โอ
คนขับสู้ชี้วิต
เปี้ยว